วดบ่าไหล่ลงหลังเนี่ยขึ้นมาตรงตรงเนี้ยแล้วมันมามาตรงเบ้าตาเนี่ยมันจะปวดมากนะถ้าปวดมากๆมันจะมีอาการแบบเหมือนเส้นเลือดฟูขึ้นแล้วมันเหมือนมันจะแตกน่ะได้เอามือกดไว้อย่างนี้ตลอดกดไว้กดไว้กลัวมันจะแตกอ่ะเพราะมันปวดมากปวดมากจริงๆนี่ทรมานทรมานจนเคยคิดว่าถ้าตายไปแล้วนี่มันคงจะหายทรมานเนาะเคยพูดกับแฟนแฟนไว้นะโอ้ถ้าตายแล้วนี่มันคงจะหายเจ็บหายปวดเนาะคนนี่พูดอย่างนี้เลยวันๆจะนั่งคิดแต่ว่ากังวลแต่ว่าโอ้ยเมื่อไหร่เนาะเส้นเลือด จะแตกจะมีคนเห็นไหมหัวใจก็เต้นเต้นไม่ปกติหายใจยากพอตรวจเจอหมอก็ให้ยาลดไขมันตอนคืนตอนแรกจะเป็นเม็ดสีออกชมพูหน่อยตัวนั้นน่ะปวดกระดูกแรงเลยปวดเมื่อยมากปวดกระดูกนะมันจะเจ็บลึกๆปวดอยู่ในตัวกระดูกเลยตามข้อเลยนะแล้วก็ต้านเกล็ดเลือดยิ่งมากินยาหมอนี่ยิ่งปวดใหญ่เลยก็ได้หนึ่งปีเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมไม่เบาเลยเนื้อตัวไม่เบาหัวไม่เบาเลยหัวนี่มันจะหนักหนักเหมือนมี เหมือนมีอะไรแน่นๆตันอยู่ในนี้เลยน่ะหนักหนักหนักคิดอะไรก็ไม่เคยจะออกมันหนักนะมันหนักหนักเหมือนเดิมคือมันไม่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  ไม่เบาขึ้นเลยมันปกติเหมือนเหมือนไม่ได้กินยาน่ะเหนื่อยง่ายเดินไปไม่ถึงสิบเก้าเนี่ยโอ้ยบอกเลยทำงานนี่บางครั้งลุกขึ้นนี่หน้ามืดตึ๊บไปเลยโอ้ยเรื่องหลับยากนี่ที่หนึ่งเลยเห็นผลิตภัณฑ์เบต้าออยล์ที่เขาออกในโทรศัพท์อ่ะอุ้ยขนาดเขานอนติดเตียงเขายังหายเลยกินได้เจ็ดเม็ดอ้าว เงียบกริบเลย ดีใจมากเลยอ่ะอุ้ยดีใจจริงๆเลยนะตอนนั้นน่ะดีใจมากเลยอ้าวมันไม่กึงตาก็ไม่โปนไม่ไม่ไม่ธรรมดาจะปวดตาเหมือนความดันตาจะออกนะปวดมากฝั่งนี้ถ้ามันได้ปวดนะเอ้ยอันนี้เนี่ยดีสมกับว่าเลยเนี่ยกินเจ็ดเม็ดเองเนี่ยจะเคยหนักๆนะมันเบาเลยเดี๋ยวนี้ยังเบาเลยนี่เบาเหมือนเหมือนมันโปร่งอ่ะมันก็สดชื่นขึ้นอ่ะอะไรนะเขาเรียกอะไรจิตของเรามันก็อู้สบายใจทำงานบางครั้งยังนั่งร้องเพลงเฉยหรือมันเบาเนื้อเบาตัวนะขึ้นก็ไม่น่ามืดพูดเลยกับเพื่อนเลยอู้ทีนี้ไม่กลัวแล้ว <laughs> ก็อยากฝากว่าซื้อกินเหอะ เพราะมันกินไปแล้วมันทำให้ร่างกายเราดีขึ้นมันมันจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากที่เคยทรมานจนจนไม่อยากอยู่อ่ะมันมีกำลังใจขึ้นเยอะอยากมีชีวิตต่ออีกนานๆอยากทำงานอีกนานๆเลยอ่ะ